โอ๊ย <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้จะเดินชมป่า แต่ก็คือไม่ต้องพูดหรอกเนาะ
ใช่เราอันนี้เอาเราก็ไปพิมพ์เอาโอเค
เดี๋ยว เออใช่ไหม จ้าจ้าโอเค
พาเด็กๆเดินเที่ยวทะเลค่ะ
เร็ว
ถึงคลื่นลมจะโซเซแต่ทะเลไม่เคยเทใครจริงไหมคะ ทะเลที่งดงามย่อมมีคลื่น บางครั้งรุนแรง บางครั้งราบเรียบ ชีวิตก็เช่นกัน ต้องมีอุปสรรคบ้างจึงจะงดงาม
ดูถ้ำเล็กอ่ะ เออตัวเบลอเลย เข้าไปแล้วเธอเขี่ยหินไงมันก็เลยออก มาทางนี้เลยโอเคแบบ
สกู
โหป้าหาทางจะได้เนาะ สุดยอดเลยอ่ะ หนูกลัว
ใช่ไหม เหรอ
เห็น โอเค
I'm more interested in shells. And so, look, I found the thingy. A long.
หาเพชรทางนี้ทางนี้เลย ทางนี้ใช่ไหม
We should take this rock home.
เราไม่ได้ลงวิดีโอ
โอเคค่ะเนี่ยค่ะหิน
เพราะว่าถ้าเราเก็บ ถ้าเราเก็บไป
แม่แม่น่ะ
ใหญ่เกิน ไม่ใช่ดูสาวๆตรงนู้น สาวๆตรงนู้น
ก็คือใครๆก็พยายามหา
คน
วิดีโอ
มีรูปใครที่เรียนได้อีกไหม
And hello วันนี้อยู่ที่ทะเล
Wait.
เอาไหนนางแบบสิ
ระวังก้อนหินจะพัดตีลังกาลงหันเนี่ย
Wait, no. How you gonna do it?
เอ้ยวะ น้ำขนาดวะ เฮ้ยวะจิกคนจากกล้องคนจิกกล้องจิกตาเพิ่น
I can't do this anymore.
แน่นมาก
That's it.
นั่นไงมีน้ำอยู่ในถังนั้นอยู่แล้วน่ะ พอแล้วลูก
เห็นไหมคะเนี่ยเด็กๆใจดีค่ะ ดูสิเนี่ยมาให้ข้าวให้น้ำแมวค่ะเนี่ย
นางงามไง
They're like Russian people.
นางงามใช่ไหมลูก
นางงามชอบ
Oh my god,
โอ้โห นางงาม รักสัตว์ใช่ไหมเนี่ย
the cat hit me.
เขาคิดว่าเราไปหยอกเขาไง
Look at that one, he's scratching his butt.
ลูก
โอ้โหตัวนั้นสวยจังเลยดูดินั่นน่ะไปปีนตรงนั้นสวยจัง
Yeah, I It's like a Tom and Jerry cat.
ตัวนั้นไม่ค่อย friendly แต่ว่าตัวสีดำๆมันจะ friendly
Gray, go Tom.
เขา Slurpee หมูนะมีขาหมู
Hello.
Look, they even have their own house. Look at them. It's like a hotel here.
It's so rich.